สวัสดีค่ะ คุณครู และลูกสงวนหญิงทุกคน สำหรับตัวดิฉันนะคะสอนที่โรงเรียนสงวนหญิงแห่งนี้ มาเป็นเวลา สามสิบแปด ปี โดยครั้งแรกก็จะสอนวิชาคณิตศาสตร์ ประมาณ สิบ กว่าปี และหลังจากนั้นก็มา ทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร ซึ่งปัจจุบันก็เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ นักเรียนโรงเรียนสงวนหญิง ในสายตาของบุคคลภายนอก ทุกคนจะมองว่า นักเรียนโรงเรียนสงวนหญิงนั้น เรียบร้อย ตั้งใจเรียน จากผลตรงนี้จึงทำให้ โรงเรียนสงวนหญิงของเรา เป็นโรงเรียนยอดนิยมของจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าถามว่า รักโรงเรียนไหม นะคะ ทุกคน เชื่อแน่ว่าทุกคนจะตอบว่ารักโรงเรียน นะคะ ทั้งคุณครูและนักเรียน นะคะ รักโรงเรียน ทีนี้คำว่ารักโรงเรียนนั้น เราจะทำตัวอย่างไรที่จะแสดงว่ารักโรงเรียน นะคะ ก็ขอฝากไว้ ก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะ มีความประพฤติสุภาพเรียบร้อยตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ถ้าเราทำได้ เราจะประสบความสำเร็จ ในการเรียนในชีวิตในอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้ นะคะครูขอให้ นักเรียนทุกคน ประสบความสำเร็จในการเรียน มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสงวนหญิงทุกคน ครูชื่อปรีดาธรรมจินดา สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นม หก ครูมาในวันนี้เพื่อกล่าวอำลานักเรียนทุกคนในวาระที่ครูต้องเกษียณอายุราชการในเร็วๆนี้ค่ะ ครูมาเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนสงวนหญิงแห่งนี้ นับจนถึงวันนี้ก็ได้ สามสิบแปด ปีกับอีก สี่ เดือนแล้วค่ะ นับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก ครูจึงมีความรักและผูกพันกับสถาบันอันทรงคุณค่าแห่งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย ลูกศิษย์ที่ครูรักและห่วงใยทุกคน รวมทั้งเพื่อนครู สงวนหญิงที่มีความสามารถทุกท่าน ครูมีความภูมิใจรักและศรัทธาในอาชีพครูมาก เพราะอาชีพครูนั้นคือผู้ให้อย่างแท้จริง เป็นผู้ให้ความรู้ ให้ปัญญา ให้ความรัก ความเมตตา ความหวังดี แก่ศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน โดยไม่หวังผลตอบแทน คำชื่นชมยกย่องใดๆ ไม่ต้องมีให้ครูก็ได้ เพราะความสุขที่แท้จริงของครูคือ การได้เห็นลูกศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ครูขอให้ลูกสงวนหญิงทุกคนจงภาคภูมิใจในสถาบันอันทรงคุณค่าแห่งนี้ และตอบแทนบุญคุณของโรงเรียนสงวนหญิง ด้วยการเป็นนักเรียนที่ดี มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ และมีความเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ท้ายที่สุดนี้ ครูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลให้ลูกสงวนหญิงทุกคน มีแต่ความสุขและความสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการค่ะ ด้วยรักจากครูปรีดาธรรมจินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆสงวนหญิงที่น่ารักทุกคน ครูชื่อกาญจนาไพศาลพานุมาตร สอนวิชาภาษาอังกฤษ อยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ครูจบมศหนึ่งและมศห้าที่โรงเรียนนี้ค่ะ เรียนที่โรงเรียนนี้ห้าปี แล้วก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย กลับมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฉะนั้นอยู่ที่โรงเรียนนี้ สามสิบเจ็ด ปี ค่ะ จากประสบการณ์ที่ครูเป็นครูอยู่ที่นี่ ปกติ ครูไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นครู แต่ว่าเนื่องจากตอนจบมศห้าที่โรงเรียนสงวนหญิง หนักแค่ สามสิบเก้า กิโลค่ะ เป็นพยาบาลไม่ได้ ฉะนั้นมาเป็นครูด้วยความบังเอิญ แต่เมื่อมาเป็นเป็นครูแล้วก็รู้ว่าอาชีพครูนี้สุดยอดค่ะ ครูชอบอาชีพนี้มาก และโดยเฉพาะได้มาสอนวิชาภาษาอังกฤษ ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ครูจะมีความรู้สึกว่าครูภูมิใจมาก และมีความสุขมากที่ทำให้นักเรียนชอบภาษาอังกฤษและรักภาษาอังกฤษ ฉะนั้นคนที่เรียนกับครูจะรู้ว่าครูจะสอนด้วยเพลงและกลอนช่วยจำเยอะ วิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาสำคัญนักเรียนนักเรียนคงทราบดี ฉะนั้นครูจะแนะนำนักเรียนว่าจะเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ดีคือต้องใจรักเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ฝึกฝนจากการดูหนังและฟังเพลง แต่เพลงที่เราร้องจะต้องแปลได้ค่ะ ฉะนั้นเราจะจำได้ทั้งศัพท์และไวยากรณ์ ตอนนี้ก่อนจากครูก็จะฝากนักเรียนว่าการเรียนภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนทุกวัน
สวัสดีนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูบางออนกอกุลชัง สังกัดกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ปฏิบัติหน้าที่อยู่ห้องบริหารงบประมาณ บางคนรู้จักครูในฐานะครูเป็นครูที่ปรึกษา เป็นครูคณะสีชมพูพันทิพย์ หรือเป็นครูผู้สอนวิชาพิมพ์ดีดไทยระดับชั้นม สี่ แต่นักเรียนบางคนไม่รู้จัก ไม่เคยทักทาย บางคนก็ถูกครูดุเรื่องผิดระเบียบ โรงเรียนหรืออื่นๆ ทำให้นักเรียนไม่พอใจคับข้องใจ ครูก็ขอโทษ แต่ ขอให้นักเรียนรู้ว่าสิ่งที่ครูดุ หรือว่ากล่าวตักเตือนเพราะครูหวังดีและปรารถนาดีอยากเห็นนักเรียนเป็นคนดี มีระเบียบวินัย เป็นคนดีของสังคม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ครูถือว่านักเรียนโรงเรียนสงวนหญิงทุกคนเป็นลูกศิษย์ของครู ในโอกาสที่ครูจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจังหวัดสุพรรณบุรีโปรดอำนวยอวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบผลสำเร็จทั้งด้านการเรียน การดำรงชีวิตในอนาคต และลูกที่ดีของพ่อแม่ และครูขอฝากกลอนซึ่งจำมา เธออาจเป็นไม่ได้ดั่งใจหวัง ครูก็ยังภูมิใจอยู่เสมอ อาจไม่เด่นโด่งดังหรือเลิศเลอ ขอเพียงเธอเป็นคนดีแค่นี้พอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อดลฤดีกันภัย ครูเริ่มรับราชการ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี ครูได้ย้ายไปสอนหนังสือที่ต่างๆ หลายจังหวัดมากมายทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคกลาง และสุดท้ายพรหมลิขิตบันดาล เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้ครูได้มาสอนหนังสือที่โรงเรียนสงวนหญิง ครูมีความยินดีดีใจมาก เพราะว่าชอบคำว่าโรงเรียนสงวนหญิง ซึ่งเป็นสถาบันอันทรงเกียรติ และครูได้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นม สาม การที่ครูได้เป็นครู ครูมีความรู้สึก ภูมิใจ เพราะว่าครูเป็นผู้ให้ ให้ความรู้แก่นักเรียนซึ่งยังไม่รู้เปรียบเสมือนการทำบุญอันยิ่งใหญ่ แล้วก็นักเรียนก็น่ารักทุกคน อยากจะฝากนักเรียนว่า ก่อนที่ครูจะเกษียณทุกคนต้องเกษียณอายุราชการเหมือนกันหมดเมื่อครบอายุ หกสิบ ปี แต่ความเป็นครูไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้ ยังมีความรักและความห่วงใยให้ลูกศิษย์ตลอดไป ก่อนจากกันก็ขอฝากข้อคิดให้นักเรียนว่า ก่อนที่นักเรียนจะทำอะไร ครูอยากให้นักเรียนคิดก่อน คิดก่อนทำทุกๆครั้งจะได้ไม่เสียใจเมื่อทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งอยากให้นักเรียนทำหน้าที่ของเรียนให้ดี เป็นเด็กดีของพ่อแม่และครู สุดท้ายนี้ ขอให้นักเรียนโชคดี มีความสุขและประสบความสำเร็จ ที่นักเรียนตั้งใจไว้ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อครูสุจันตรีล่อสถิตค่ะ อยู่กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ครูสอนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นม หนึ่ง และวิชาเพิ่มเติม วิชาช่างขนมไทยท้องถิ่น นักเรียนชั้นม สอง คุณครูมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาสอนที่โรงเรียนสงวนหญิงแห่งนี้ คุณครูอยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นเวลาประมาณ สามสิบหก ปี ซึ่งขณะนี้ก็ได้เวลาเกษียณอายุราชการ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิตของราชการ ที่จะต้องมีการเกษียณอายุ ก่อน ก่อนจากการครูขออวยพรให้นักเรียน เป็นคนดีมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนและในด้านการทำงาน เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติตลอดไปค่ะ รักนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคน ครูก็ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนตั้งแต่เริ่มนะบรรจุมาจนกระทั่งครบเกษียณเป็นเวลาทั้งหมด สามสิบแปด ปีมาจนถึงทุกวันนี้ครูได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสงวนหญิงและสอนวิชาคณิตศาสตร์ของเรียนชั้นม หก นักเรียนทุกคนทราบดีว่าสำหรับอาจารย์ใจเลยรันนั้นก็เคี่ยวนักเรียนนะเต็มที่และสอนทั้งเรียนสายวิทย์ และบางครั้งก็เคยได้สอนม หก สายศิลป์บ้างในรุ่นก่อนๆนักเรียนทุกคนทำหน้าที่ของเรียนอย่างดีที่สุดครูอยากให้เรียนทุกคนตั้งใจ เรียนและทำหน้าที่ของตัวเอง โดยเฉพาะในระหว่างเรียนให้นักเรียนได้ทบทวนนะความรู้ของนักเรียนไปเรื่อยๆดูหนังสือไปเรื่อยๆเพราะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนม หก หรือมอื่นก็ตามนักเรียนจะต้อง ดูไปเรื่อยๆเพื่อ นำความรู้นั้นไปใช้ในการเป็นขั้นพื้นฐานของการเรียนต่อในชั้นต่อไปถ้าเป็นนักเรียนม หก ก็นำไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ครูเองก็ทำหน้าที่ของครู มาอย่างดีที่สุดจนกระทั่งถึง วาระสุดท้ายของการที่จะเกษียณอายุราชการ ดังนั้นอยากจะฝากนักเรียนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่นักเรียนทำ จะเป็นผลดีกับตัวนักเรียนเองและกับผู้ปกครองซึ่งตั้งความหวังกับลูกทุกคนไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ดีที่สุดการกระทำนั้นคิดว่า จะส่งผล มาถึงตัวเราอย่างแน่นอนลูกขอให้เรียนทุกคน จง ทำหน้าที่และ เตรียมตัวที่จะดูหนังสือสอบไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นไหนก็ตามคราวนี้กำลังจะใกล้หมดภาคเรียนที่หนึ่งซึ่งเรียนจะทำการสอบ มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นลูกเราจะต้องมีการ เดินต่อไปอีกข้างหน้าอีกเยอะ เพราะฉะนั้น ผู้ปกครองรอความหวังจากลูกๆทุกคนอยู่สิ่งใดที่เราคิดว่าที่ผ่านไป เรายังปฏิบัติไม่ไม่พอเพียง กับการเป็นนักเรียนที่ดีลูกที่ดีของพ่อแม่อยากฝากให้นักเรียนย้อนและได้เริ่มการกระทำใหม่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่สายเกินไป ครูมีความเป็นห่วงและ มีความหวังดีกับนักเรียนทุกคน จากที่ผ่านมาบางครั้งครูอาจจะเป็นคนที่ ดุ แต่ครูก็ตั้งใจสอนนักเรียนอย่างเต็มที่เพราะนั้น ขอฝากให้เรียนตั้งสติ นะคะและอยากให้เรียนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนและเป็นคนดีในสังคมและมีอนาคตที่ดีข้างหน้า ขอให้การกระทำของเรียนทุกอย่างสมหวังทุกประการ และ คิดสิ่งใดให้เรียน ประสบความสำเร็จ อยากได้อะไรขอให้สมหวังทุกประการไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ด้านอนาคตด้านการงานข้างหน้าก็ตามขอฝากไว้ลูกและถ้ามีสิ่งใดที่อาจารย์ใจจะช่วยนักเรียนได้ถึงแม้จะ ออกจากเรียนนี้ไปแล้วขอให้นักเรียนอย่าลืม อาจารย์ใจคนนี้ ติดต่อได้ตลอดเวลาเพื่อ สิ่งใดที่เรียนบางครั้งเรา มองแล้วมืดมิดอาจจะให้ ครูเป็นกระจกส่องให้นักเรียนเพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียนก็ยินดีนะลูก โอเคให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เนื่องในโอกาส ที่ครูจะเกษียณอายุราชการ นะคะ ครูก็ อยากจะ พูดบางสิ่งบางอย่างกับนักเรียน นะคะ ครูเป็นครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์มานะคะ อายุราชการทั้งหมดก็ สามสิบแปด ปี นะคะ ครูเป็นศิษย์เก่า ของโรงเรียนสงวนหญิง แล้วก็รับราชการ ที่ ที่โรงเรียนสงวนหญิงแห่งนี้ที่เดียว ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ม.ต้นมานะคะ เคยสอนม.ปลาย ซึ่งนานแล้วนะคะ ครูก็อยากจะ ฝาก ให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจเรียน แล้วก็ มีจุดมุ่งหมายในชีวิต เพราะว่าการเรียนที่ ไม่มีจุดมุ่งหมาย ย่อม อ่าก็จะหาจุดมุ่งหมายหรือสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันยากนะคะ อยากจะให้ทุกคนตั้งความหวัง แล้วก็ปฏิบัติตัว จนกระทั่งถึงสิ่งที่นักเรียนมุ่งหวังเอาไว้ นะคะ สุดท้ายครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนประพฤติตัวให้ดีให้เหมาะสม กับการเป็นนักเรียนโรงเรียนสงวนหญิง ให้รักษาชื่อเสียงของโรงเรียน และวงตระกูลรวมทั้งของตัวเองด้วย นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ คุณคุณครูที่น่ารักและโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครู ครูมาวันนี้ก็ คงจะรู้อยู่แล้ว มาเพื่อลา คนเรา พบเพื่อพลาก แต่ถึงจากก็ยังคิดถึง วันนี้จะขอ ลาด้วย อักษรตัวที่สามสิบห้า ด้วยคำว่ารัก รักทุกคน รักในเรื่องของที่เป็นนักเรียนเป็นเด็กที่ดี รักในสถาบันอัน มีเกียรติแห่งนี้ นักเรียนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้ ทุกคนต้องซึ้งอยู่ในใจอยู่แล้วว่า เรามีความภาคภูมิใจในสถาบันน้ำเงินขาวของเรา ซึ่ง ในชีวิตของครูเอง ครูก็เป็นศิษย์เก่าของน้ำเงินเหลืองคือกนสูตร แต่ชีวิตที่ครูได้ใช้ชีวิตมากที่สุดคือที่น้ำเงินขาวแห่งนี้ เพราะนั้นเลือดน้ำเงินขาวเนี่ยมันเข้ามาในทุก อนูในสายเลือดของครู ในชีวิตครูที่มาดูแล นักเรียน เป็นที่น่ารักของของของเรานี่นะที่สยนี้ ครูก็จะมอบแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าในชีวิตครูเนี่ย เคยลำบากมาก่อน เคยอยากได้สิ่ง ดีๆบ้างนะซึ่งโอกาสก็มีน้อยไม่เหมือนยุคพวกเธอเนี่ย พอยุคเก่าๆเนี่ย ชาวไร่ชาวนาจะทำอะไรได้ฐานะทางบ้านก็ไม่ดี บ้านครูก็ ลูกเยอะครูเนี่ยลูกคนที่สี่ในหกคน แต่ก็ในความมานะพยายามที่ต่อสู้ ก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นครูก็ขอให้กำลังใจกับลูกๆทุกคน ทุกคนต้องทำได้และถึงจุดเส้นชัยเหมือนครู นะ ในเวลาที่อยู่ด้วยกัน มีอะไรที่ดีครูก็จะมอบให้เธอหมด ห้องเรียน ดีๆครูก็จัดให้ หนังดีๆก็ได้ดูกันนะ <laughs> มีทั้งสาระบันเทิง นะฮะหลายคนไม่ปฏิเสธนะว่าดูภาพยนตร์ของครูแล้วเนี่ยเธอได้จินตนาการไปถึงห้วงจักรวาลนั้นกว้างไกล แล้วชีวิตเนี้ย ยังมีอะไรที่เธอจะต้อง เรียนรู้และต่อสู้อีกมากมายเหลือเกิน เรื่องของรักนี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่ครูเน้นนักเน้นหนาเลย นะเรารักเพื่อนรักพ่อรักสถาบัน รัก คือสิ่งทุกอย่างที่จะผูกมัดพวกเราให้อยู่ด้วยกันได้ และถ้าถามว่า ครูเนี่ยรักสถาบันและรัก พวกเธอมากแค่ไหน ให้ไปนับเม็ดทรายในทะเลแล้วก็จะรู้ ว่ารักนั้นมันยิ่งใหญ่แค่ไหน อ่ะวันนี้ จบกันด้วยยังไม่เป็นทางการเพราะเดี๋ยวเย็นนี้ เราเจอกันเป็นทางการบนเวทีใหญ่ นะ ก็ขอมอบบทกลอนที่อมตะที่สุดในโลกที่เคยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ดังต่อไปนี้ แม้ตึกยังมีวันพัง สตางค์ยังมีวันหมด แต่มิตรภาพอันใสสด จะไม่หมดเหมือนสตางค์ <laughs> สวัสดี
สวัสดีนักเรียนทุกคน ในโอกาสที่ครูจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคน มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจ ในการเล่าเรียน และขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ประพฤติตนเป็นนักเรียนที่ดี เพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดี และก็ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่ดีตลอดไป
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ทุกคน แล้วผู้บริหารทุกท่าน ที่ผมมาอยู่ในนี้ผมก็ดีใจแล้วว่ามีความภูมิใจได้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นจุดเล็กๆที่ ช่วยทางโรงเรียนได้พัฒนาบุคลากร ของโรงเรียนให้ดีขึ้นและผมก็มีความภูมิใจมากเลยว่า มาทำงานในนี้แล้วยังมี คนรักคนชอบและ ได้อยู่ที่นี่มานานแล้วก็ มีความผูกพันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมต่อไปนี้ผมเกษียณไปเนี่ยผมก็จะ คิดถึงโรงเรียนแล้วก็มีเวลาบางครั้งที่ มีงานมีการอะไรก็บอกผมได้แล้วผมก็จะมา คิดถึงโรงเรียนก็จะมานะครับว่าผมก็เป็นตัวหนึ่งของโรงเรียนที่นี่อยู่เหมือนกัน แล้วผมก็ ขอ ขอบคุณมากเลยที่ทางอาจารย์ทั้งทุกๆคนที่มีความ ออบอ้อมอารีแล้วมีความผูกพันกับผมแล้วผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับเพราะว่าผมพูดไม่เป็นแล้วก็ มีอะไรก็บอกได้ถ้ามีผิดพลั้งผิดบ้างพลั้งไปก็ขออภัยผมด้วยนะครับขอบคุณครับ